ยางในดิเจ้าเยอะ
นี่ผมว่าก็หัวได้เหมือนว่าเช้านี่
โอ้ย ยังน้องเยอะบาท 400
โอ้ยแรงโพ
สวัสดีพี่น้องเฮามื้อนี้ ทักทายสวัสดีสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มาอยู่แก๊งเก่ามื้อนี้มันสิมา ยังเคิน ซั่วกบครับมื้อนี้ซั่วกบบ้านเฮาเอิ้นว่าซั่วเนี่ยครับ
ไป
คือมีโลกมีหลายอย่างครับมื้อนี้คิดหลายเมนูอยู่ครับ
หลากหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
งานครับ
จะมีโน่
นี่ครับนี่
มีหยังแน่นอนครับมีหยังแน่
ว่าที่ ก็มีพวกเนื้อกบนะครับนี่เป็นโตแล้วก็
ทอด
หนังนะครับมีหลายอย่างอยู่
หนังแขบ่แนวนี้
บ่แม่นครับหนังกบครับแบบนี้หนังกบ
โอ้
เป็นโตใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เขาเนี่ยตัวใหญ่ครับ
กบเลี้ยงหรือกบไอ้
บ่กบซื้อมาครับมื้อนี้
โอ้
นะครับ
เจ้าซื้อ
สวัสดีครับนี่กำลังแรกนี่ทอดกบไปกันทอดน่องมันหน้าข้าอุ้ยมันเกินปากเซ่ขึ้นมาข้าอุ้ยครับพี่น้อง เนี่ยมันหวานแซ่บๆนัวนัวแห้งครับพี่น้อง ผมจะไปหาหมอครับเพิ่นว่านี่อีหลีแซ่บ สวัสดีครับกำลังกบกำลังเดี่ยวครับพี่น้อง ทอดแซ่บๆนี่ แบบแซ่บครับพี่น้องนี่กำลังห่อนอยู่ครับนี่ อารมณ์ดีหัวจะน้อยนะครับพี่น้องนี่แซ่บครับพี่น้อง ก็เดินผ่านกดไลค์กดติดตามอยู่นะครับกดกระดิ่งน้ำมองนี่มองนี่นะไอ้ก็กดไลค์บอก
ซับตะไคร้ซับตะไคร้
ตะไคร้ครับตะไคร้
คนที่ไข่คนที่ไข่
ครับครับติดตามนะครับ
พี่น้องว่าเอาไปตัดต่อได้เพิ่น เตรียมโซ่
ผมนะครับ
สวัสดีครับนี่กำลังแหล่เลยครับออมกบครับพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง โอ้ย
อายสวนๆเลยเนาะ
แม่นครับแม่นครับกำลังแล้วครับพี่น้องแซ่บนี่บ่แซ่บไปหาหมอเพิ่นว่าครับพี่น้อง
ฮ้อน
อ่ะ สบายดีครับกำลังเดียวนี่ก้อยกบประสันใส่บักม่วง แบบค่ายก้อยกระป๋องนะครับพี่น้อง ก้อยกระป๋องครับโอ้ยกินบ่แห้งแบบแซ่บครับพี่น้องคนว่า บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้อง
กบผู้กบผู้หรือกบแม่นี่
แซ่บแห้ง กบมันรวมกันครับพี่น้อง
บ่
กบกับไส้ก็มีอยู่
แซ่บเนาะแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บครับ ฝากกูได้เด้อไอ้ตะไคร้นี่นะอยู่มองนี่นะทั้งทางนี่ เนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องกำลังสีสัวแล้วครับตอนนี้หน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ที่บดแสบคนบุกกินน้ำมันนะ แบบแซ่บพี่น้อง ครับพี่น้อง กำลังต่อยกบครับพี่น้อง ผักแหน่จังหวะนี้ครับพี่น้อง อันนี้แน่ชั่วนะครับพี่น้องมาเท่าเกินชั่ว ชั่วชั่วชั่วครับพี่น้อง แซ่บๆครับบ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้องมื้อนี้ ครับนี่เรื่องนี่เขาเอิ้นยังนี่เขาเอิ้นยัง
โตโยโกครับ
บอก
สะไคร้คนที่ไข่
กระดิ่งตะไคร้ตะกระดิ่งตะไคร้นะครับเนาะตามเนี้ย สวัสดีครับกำลังชั่วกำลังแนวครับกบฮ้อนครับพี่น้องแซ่บๆครับนี่ แซ่บๆแซ่บไปหาหมอนะครับนี่กำลังเดี่ยว ที่ไหนแต่มันหน่อยไงบ่ได้นี่เอาฟ้องไง ครับผมกำลังเดี่ยวครับมื้อนี้เมื่อกี้ เบิดเลยยังกับบ่ยังนี่ทอดกบ กบขาหวยมันหน้าโอ้ยมันแล้วก็ ไอ้ยังก้อยกบครับก้อยกบครับนี่แล้วก็
ก้อยก้อย
ยังนี่ ข้าวเหนียวตัวนี้ครับพี่น้อง มะม่วงนะครับ อันนั้น
ออม
ออมมันก็เบิดแล้วครับเบิดแล้วผมยังยักยังเลยยังก็ตัวนี่ยัง
สัว ขายดีเนาะนี่ขายดีเนาะนี่
ไรดีครับ มันนี่ครับมุ้ยยังไรครับตั้มนี่แหละครับจิบ มุ้ยยังไรดอกไงพี่น้องเบิ้งน้ำกันนะครับพี่น้องก่อนที่ สิปิดคลิปไปกับกดนี่กี่เด้อให้แน่เจ้าหน่อยนี่มองนี่มองหน้าจอเห็นบ่
มันสิไข่เนาะ
กดที่ไข่กดที่ไข่ให้แน่
เออเออ
นะครับครับพี่น้อง